สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเพื่อนเล่าเรื่องผี ในวันนี้ผมมีหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะถ่ายทอดให้ฟังครับ มันเป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นจากความฝันของชายหญิงธรรมดาคู่หนึ่ง ความฝันที่อยากจะมีบ้าน แต่ในบางครั้งโอกาสที่ดีมากเกินไป มันก็มักจะมาพร้อมกับบางสิ่งที่เราคาดไม่ถึง เรื่องราวเรื่องนี้ถูกส่งมาจากคุณนนท์ครับ เขาได้ย้ำกับผมว่าทุกรายละเอียดที่เขาเล่าให้ฟัง มันคือสิ่งที่ครอบครัวของเขาได้สัมผัสมาจริงๆ มันคือประสบการณ์ที่เกือบจะทำให้คำว่าบ้านไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกเขาอีกต่อไป เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาครับณเวลานั้นครอบครัวของคุณนนท์เป็นครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น ประกอบไปด้วยคุณนนท์เอง คุณฝนซึ่งเป็นภรรยา และลูกสาวที่น่ารักก็คือน้องแพร ทั้งสามคนยังคงพักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กย่านชานเมือง สองสามีภรรยาคู่นี้ทำงานกันอย่างหนักหน่วงเลยครับ เพื่อความฝันเดียวที่พวกเขามีร่วมกันนั่นก็คือบ้านหลังแรกของครอบครัว พวกเขาอยากเห็นน้องแพรมีห้องนอนเป็นของตัวเอง มีพื้นที่สนามหญ้าเล็กๆให้วิ่งเล่น คุณนนท์เล่าว่าพวกเขาเองได้มีการตระเวนดูบ้านมาแล้วนับสิบโครงการนะครับ แต่ด้วยงบประมาณที่ได้ตั้งเอาไว้ สิ่งที่ได้ก็มักจะเป็นบ้านที่ไกลจากที่ทำงาน หรือว่าถ้าทำเลดี บ้านมันก็เล็กจนน่าอึดอัดรวมถึงแพงจนเอื้อมไม่ไหว จนกระทั่งค่ำของวันศุกร์วันหนึ่งครับ ขณะที่คุณนนท์กำลังนั่งไถหน้าจอมือถือ ดูประกาศขายบ้านต่อไป สายตาของเขาก็ได้ไปสะดุดเข้ากับโฆษณาตัวหนึ่ง มันเด้งขึ้นมาราวกับจงใจยังไงไม่รู้ หลุดจอง บ้านตัวอย่างหลังหัวมุม พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์หรู ในราคาที่คุณปฏิเสธไม่ลงเห็นแบบนั้นหัวใจของคุณนนท์ก็เต้นแรงเลยครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเขาเองจำชื่อโครงการนี้ได้ มันคือโครงการที่เขาขับรถผ่านแทบจะในทุกวัน แต่ก็ไม่เคยคิดเคยฝันว่าตัวเองจะมีปัญญาซื้อ เมื่อเห็นแบบนั้นทำให้เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสามคนก็ขับรถเข้าไปในโครงการนั้นครับ หัวใจของคุณนนท์ยังคงเต้นตึกตักเขาภาวนาว่าอย่าให้มันเป็นโฆษณาหลอกลวงเลย และภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันก็คือความฝันชัดๆครับ โครงการนี้ร่มรื่น สวยงาม และก็เงียบอย่างน่าประหลาด บ้านตัวอย่างที่พวกเขาเข้ามาดูนั้นตั้งอยู่ที่หลังหัวมุมเกือบจะสุดซอยของเฟสใหม่ มันเป็นทำเลที่ส่วนตัวมากๆวินาทีแรกที่รถจอดคุณฝนเนี่ยถึงกับยิ้มออกมาแก้มปริเลยนะครับ มันคือบ้านสไตล์โมเดิร์นสองชั้นสีขาวกับเทา ตัดด้วยไม้สีเข้ม กระจกบานใหญ่รอบบ้าน สนามหญ้าสีเขียวที่ถูกตัดแต่งมาอย่างสมบูรณ์แบบ เซลล์ชื่อตั้มที่ดูเหมือนเพิ่งจะย้ายมาประจำที่โครงการนี้ก็รีบวิ่งออกมารับด้วยท่าทีที่ดูตื่นเต้น สวัสดีครับ สนใจบ้านตัวอย่างใช่ไหมครับ เชิญครับเชิญเลย หลังนี้ผมบอกเลยว่าที่สุดของที่สุดแล้วครับ ทุกย่างก้าวที่เข้าไปในบ้านมันคือความสมบูรณ์แบบครับ โซฟาหนังแท้สีครีม โต๊ะอาหารหินอ่อน ห้องครัว built-in ที่เงาวับ ทุกอย่างมันใหม่และไร้ที่ติ ราวกับเพิ่งหลุดออกมาจากนิตยสาร คุณฝนในตอนนั้นดูจะมีความสุขมากๆเลยครับ น้องแพรเองก็วิ่งไปจองห้องนอนเล็กที่ตกแต่งกลายเป็นห้องเจ้าหญิง คุณนนท์เห็นแบบนั้นถึงแม้จะยิ้มอยู่ในใจ แต่เขาก็ยังคงมีคำถามมากมาย ว่าทำไม ทำไมมันถึงยังว่างอยู่ เขาเริ่มต้นออกเดินสำรวจอย่างละเอียดครับ จนมาถึงห้องสุดท้าย มันเป็นห้องทำงานเล็กที่อยู่ชั้นล่าง ถูกซ่อนไว้ติดกับโรงจอดรถ วินาทีที่เขาผลักประตูเปิดเข้าไป สิ่งแรกที่ปะทะตัวมันไม่ใช่กลิ่นครับ แต่มันคือความเย็น มันไม่ใช่ความเย็นสบายจากเครื่องปรับอากาศ แต่มันคือความเย็นเยียบที่ชื้นๆหนักๆ จนคุณนนท์ต้องเผลอยกมือขึ้นมาลูบแขนตัวเอง ห้องนี้ถูกตกแต่งด้วยไม้โทนสีเข้ม มีโต๊ะทำงานไม้สีเข้มตัวใหญ่ และเก้าอี้ผู้บริหารหุ้มหนังสีดำตัวหนึ่ง วางตั้งตระหง่านอยู่ที่กลางห้อง ทำไมหลังนี้ถึงหลุดจองล่ะครับคุณตั้ม คุณนนท์ถามคำถามที่คาใจที่สุด คุณตั้มที่เป็นเซลล์ก็หัวเราะแห้งๆออกมา อ๋อ พอดีผู้บริหารภายในเขาจองไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าดันย้ายสาขาไปอยู่ที่ต่างประเทศกระทันหัน ทางโครงการก็เลยอยากปิดเฟสนี้ให้มันจบๆ ผมบอกเลยนะพี่ เฉพาะเฟอร์นิเจอร์ที่แถมให้เนี่ย มันก็เกือบล้านแล้วนะครับ แต่นี่พี่ได้ไปในราคาบ้านเปล่าเลย ได้ยินแบบนั้นคุณนนท์ก็หันไปสบตากับคุณฝน สายตาของภรรยาในตอนนั้นมันคือคำอ้อนวอนครับ เมื่อเป็นแบบนั้นคุณนนท์จึงตัดสินใจทิ้งความสงสัยทั้งหมด ตกลงครับ พวกเราเอาหลังนี้ ในที่สุดพวกเขาก็ได้บ้านหลังนี้มาครอบครอง การขนย้ายข้าวของเข้าบ้านใหม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยครับ คืนแรกในบ้านหลังใหม่มันคือความสุขที่แท้จริง จนกระทั่งกลางดึกคืนนั้น ช่วงเวลาประมาณตีสองครับ คุณนนท์ที่ยังหลับไม่สนิทดีเพราะยังคงตื่นเต้นกับบ้านหลังใหม่ก็ต้องสะดุ้ง เขาได้ยินเสียง ตุบ เป็นเสียงเบาๆแต่หนักแน่น คล้ายกับคนทำของหนักๆตกจากเก้าอี้ เสียงนั้นมันดังมาจากชั้นล่างครับ ได้ยินแบบนั้นหัวใจของคุณนนท์ก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ความกลัวมันจุกอยู่ที่คอ บ้านหลังใหม่ที่ควรจะอบอุ่น ทำไมมันถึงรู้สึกได้ถึงความเวิ้งว้างและน่ากลัวขนาดนี้ เขาค่อยๆย่องลงบันได เปิดไฟจนสว่างจ้า แต่สิ่งที่พบคือความว่างเปล่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่ในที่ของมัน เห็นแบบนั้นเขาเองก็พยายามไม่คิดอะไรนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาคิดมากไปเอง แต่เรื่องแปลกๆทั้งหมดมันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้น เพราะมันมีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนเลยครับ เรื่องแรกก็คืออุณหภูมิครับ คุณฝนเป็นคนแรกที่สังเกตว่าห้องทำงานห้องเล็กนั้น ไม่ว่าอากาศด้านนอกจะเย็นหรือว่าร้อนอบอ้าวแค่ไหน ห้องนั้นก็ยังคงเย็นอยู่เสมอ เย็นจนคุณฝนไม่กล้าเข้าไปอยู่ในห้องนั้นคนเดียว เรื่องที่สองก็คือเก้าอี้ครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ คุณฝนได้เข้าไปทำความสะอาดห้องทำงานนั้น เธอจำได้แม่นเลยว่าเธอเป็นคนจัดเก้าอี้ผู้บริหารตัวนั้น โดยการดันมันให้เข้าไปชิดกับโต๊ะอย่างเรียบร้อย แต่พอเธอกลับเข้ามาในห้องนั้นอีกครั้งในช่วงเวลาตอนบ่ายเพื่อเก็บของ เก้าอี้ตัวนั้นมันกลับถูกเลื่อนถอยหลังออกมา คล้ายกับเพิ่งมีคนลุกออกไป คุณฝนเองด้วยความสงสัยก็มาถามคุณนนท์นะครับ ถามว่าเมื่อกี้เข้าไปใช้ห้องทำงานมาหรอ คุณนนท์ได้แต่ส่ายหน้าตอบปฏิเสธ และถามกลับมาว่าทำไม คุณฝนหน้าซีดเลยครับ แต่เธอก็เลือกที่จะไม่พูดอะไร เรื่องที่สามก็คือคุณลุงของน้องแพร นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณฝนเริ่มที่จะหวาดกลัวอย่างจริงจัง ช่วงบ่ายของวันหนึ่งขณะที่คุณฝนกำลังทำกับข้าว เธอเห็นน้องแพรกำลังยืนกระซิบกระซาบอยู่ที่หน้าประตูห้องทำงานที่มันกำลังปิดอยู่ เห็นแบบนั้นเธอจึงรีบเดินเข้าไปหาลูกสาว และถามว่ากำลังคุยกับใคร น้องแพรหันกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มที่ไร้เดียงสา หนูคุยกับคุณลุงอยู่ค่ะแม่ หัวใจคุณฝนเนี่ยหล่นวูบเลยครับ คุณลุงที่ไหนคะ คุณลุงที่อยู่ในห้องนะคะเขาบอกว่าเขาเหนื่อยมากๆคุณลุงกำลังนั่งทำงานอยู่ ได้ยินแบบนั้นคุณฝนก็ตกใจครับรีบพาน้องแพรออกมาจากตรงนั้นทันที จนมาถึงเหตุการณ์ที่สี่ครับวันที่เห็นได้อย่างเต็มสองตาในคืนนั้นคุณฝนกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟาชั้นล่างคนเดียวคุณนนท์ยังไม่ได้กลับมาจากที่ทำงาน ส่วนลูกสาวก็ไปนอนค้างอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ ระหว่างที่เธอกำลังนั่งดูทีวีอยู่นั้นอยู่ดีๆหางตาของเธอก็มองเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ เธอเห็นเงาเงาหนึ่งครับเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มผู้ชายรูปร่างท้วมสวมเสื้อเชิ้ต เงานั้นเดินผ่านห้องโถงบันไดแล้วเลี้ยวหายวับเข้าไปในห้องทำงานเล็กนั้น คุณฝนเห็นแบบนั้นก็ตกใจครับเธอร้องกรีดออกมาสุดเสียง รีบคว้ากุญแจรถและขับออกจากบ้านในทันที หลังจากนั้นเธอรีบโทรหาคุณนนท์แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด คุณนนท์เจอแบบนั้นเข้าก็รีบกลับมาถึงบ้านด้วยความตกใจครับ หลังจากที่เดินสำรวจดูรอบๆแต่ก็ไม่พบเจออะไรที่ผิดปกติ เขาเองทำได้แค่เพียงพยายามปลอบใจภรรยาครับ บอกว่าเธอคงเหนื่อยมากไปก็เลยตาฝาด บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรหรอก แต่น้ำเสียงของคุณนนท์เองก็เริ่มที่จะสั่น เพราะลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกได้เช่นเดียวกัน คืนวันศุกร์ฝนตกพรำๆครับ คืนนั้นคุณนนท์มีงานด่วนที่ต้องรีบปั่นส่งลูกค้า เขาเองต้องการสมาธิ แต่ว่าเสียงทีวีที่ภรรยาเปิดกบเกลื่อนความกลัว และเสียงของน้องแพรที่กำลังนั่งเล่นของเล่นอยู่ มันก็ทำให้เขาทำงานไม่ได้ คุณนนท์จึงหันไปพูดกับภรรยา บอกว่าเดี๋ยวมานะ ขอเข้าไปใช้ห้องทำงานเล็กแป๊บเดียวต้องการความเงียบ พูดจบก็หยิบโน้ตบุ๊ก คุณฝนเห็นแบบนั้นก็หน้าถอดสีทันทีครับ นนท์อย่านะ ไปทำในห้องนอนก็ได้นี่ คุณนนท์เองก็พยายามทำตัวเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เข้มแข็งครับ ไม่เป็นไรหรอกนามันก็แค่ห้องจะได้รีบปั่นให้เสร็จ หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในห้องครับผลักประตูเปิดเข้าไปแล้วเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ผู้บริหารตัวนั้น วินาทีแรกที่แผ่นหลังของเขาสัมผัสกับพนักพิง เขาบอกว่าเขารู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก คุณนนท์เปิดโน้ตบุ๊ก แสงสว่างจากหน้าจอคือแสงเดียวอยู่ในห้องที่มืดสลัวเขานั่งพิมพ์งานได้ไม่ถึงห้านาทีเลยครับ ความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มต้นขึ้น มันเริ่มจากความอึดอัด ไม่ใช่ความอึดอัดจากงานแต่เป็นความอึดอัดที่หน้าอกเขารู้สึกเหมือนตัวเองหายใจไม่สะดวก เหงื่อเย็นๆเริ่มซึมออกมาตามไรผม สงสัยเราเครียดไป คุณนนท์พยายามคิดครับ เขาพยายามสูดหายใจลึกๆแต่ยิ่งสูดก็เหมือนยิ่งออกซิเจนไม่พอ หน้าอกเขาเริ่มเจ็บแป๊บๆความเจ็บนั้นมันร้าวลงไปที่แขนซ้าย คุณนนท์ได้แต่คิดในใจบอกว่าบ้านะ เราเพิ่งสามสิบกว่าๆนะ และเขาก็เริ่มได้ยิน ได้ยินเสียงลมหายใจที่หอบหนักมากๆ แต่ว่าเสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงของเขาครับ มันดังอยู่ที่ข้างหู คุณนนท์รู้สึกชาไปทั้งตัว ขาของเขาหนักเหมือนคนมากดทับเอาไว้ พยายามจะลุกแต่ก็ลุกไม่ขึ้น กลายเป็นอัมพาตชั่วขณะและความรู้สึกหนึ่งก็ท่วมท้นเข้ามาในหัวใจ มันคือความสิ้นหวังครับ ความกลัวความทรมาน ช่วยด้วย หายใจไม่ออก มันคือความรู้สึกของใครบางคน คุณนนท์ถึงกับตื่นตระหนกอย่างสุดขีดเลยครับ เขารู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ ทันใดนั้นเอง ปัง ประตูห้องที่เขาเปิดแง้มเอาไว้มันก็กระแทกปิดเองอย่างรุนแรง คุณนนท์ถึงกับสะดุ้งสุดตัว ในห้องที่มืดสนิทเหลือเพียงแค่แสงจากหน้าจอโน้ตบุ๊กที่สะท้อนใบหน้าซีดเผือดของเขา เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายและทุบมือลงบนโต๊ะ ตุ๊บ ใช่เลยครับมันคือเสียงเดียวกันกับที่เขาได้ยินในคืนแรก และทุกอย่างก็เหมือนถูกปลดปล่อย คุณนนท์รู้สึกได้เลยว่าขาของเขากลับมามีแรงอีกครั้ง เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้พุ่งไปที่ประตู บิดลูกบิดที่เย็นเฉียบแล้วก็กระโดดออกไปจากห้อง ล้มตัวลงไปกองกับพื้นที่โถงทางเดิน เขากอดอกตัวเองแล้วก็หายใจหอบอย่างหนักเหมือนคนเพิ่งจะรอดตายมา คุณฝนที่ได้ยินเสียงประตูปิดดังลั่นก็รีบวิ่งออกมาดู เธอถึงกับร้องไห้ปล่อยโฮเมื่อเห็นสามีตัวเองกำลังนอนตัวสั่นอยู่บนพื้น คุณนนท์เชื่อแล้วครับ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่น้องแพรเห็นสิ่งที่คุณฝนรู้สึกมันคือเรื่องจริง เช้าวันต่อมาคุณนนท์รีบขับรถไปที่หน้าโครงการ เขาไม่ได้ไปหาเซลล์ครับแต่เข้าไปหารปภคนที่ดูเก่าแก่ที่สุดนั่นก็คือลุงชม คุณนนท์ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังและบุหรี่ไปฝาก นั่งคุยกับลุงชมอยู่นานจนกระทั่งเขากล้าเอ่ยถาม ลุงครับ บ้านหลังที่สิบสี่มันมีประวัติอะไรหรือเปล่า ลุงชมได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับชะงัก มองหน้าคุณนนท์แล้วก็ถอนหายใจออกมายาวๆและแล้วความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผย คุณวิรัตก็คือชื่อของผู้ชายคนนั้น เขาเป็นนักธุรกิจวัยกลางคนที่มีโรคประจำตัวก็คือโรคหัวใจ บ่ายวันศุกร์วันหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อน คุณวิรัตเองได้เข้ามาดูบ้านหลังนี้และเขาก็รู้สึกชอบมันมากๆโดยเฉพาะห้องทำงานเล็ก โดยเขาตั้งใจจะใช้ทำเป็นห้องพักผ่อนส่วนตัว เขาบอกกับเซลล์ว่าตัวเองจะขอนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศแป๊บหนึ่งขอความเป็นส่วนตัวหน่อย หลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องและล็อกประตูจากด้านใน เซลล์ที่รับเรื่องก็ออกไปแล้วก็ไปดูแลลูกค้ารายอื่นต่อ เวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมงเซลล์คนนั้นก็กลับมาที่บ้านหลังนี้เพื่อจะทำการปิดการขาย แต่เรียกเท่าไหร่คุณวิรัตก็ไม่ตอบ เธอเคาะประตูห้องทำงานแต่ก็เงียบ จนกระทั่งผู้จัดการโครงการมาและไขประตูเปิดเข้าไป ภาพที่เห็นคือคุณวิรัตฟุบหน้าอยู่บนโต๊ะทำงานตัวนั้น ร่างกายยังคงอุ่นแต่ว่าสิ้นใจไปนานแล้ว เขาหัวใจวายเฉียบพลันคาเก้าอี้ตัวนั้น หลังจากที่เกิดเรื่องโครงการก็ตื่นตระหนกอย่างสุดขีด ถ้าข่าวนี้หลุดออกไปโครงการอาจจะต้องเจ๊งอย่างแน่นอน ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเงียบที่สุด กู้ภัยถูกเรียกเข้ามาแบบลับๆเคลียร์ร่างออกไปในใช้เวลาไม่กี่นาที โครงการได้ปิดตายบ้านตัวอย่างหลังนี้ทันทีอ้างว่ามีการปรับปรุงแบบภายใน ส่วนเซลล์คนนั้นก็ถูกย้ายไปที่อื่น บ้านหลังนั้นไม่เคยมีการทำพิธีทางศาสนาใดๆเพราะว่าโครงการกลัวว่าจะข่าวรั่ว พวกเขาแค่รอให้เรื่องเงียบแล้วก็จ้างเซลล์คนใหม่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาประจำใหม่แทน แล้วก็โละบ้านหลังนี้ในราคาที่ตัดขาดทุน ซึ่งคุณนนท์กับคุณฝนก็คือผู้โชคดีที่มารับไม้นี้ต่อ คุณนนท์ฟังแล้วก็ขนลุกไปทั้งตัวครับ เขารีบกลับไปที่บ้านและเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับคุณฝนฟัง คุณฝนเองร้องไห้หนักมาก คุณนนท์มองไปรอบๆบ้าน บ้านที่เขาใช้เงินเก็บมาทั้งชีวิต และแล้วความรู้สึกหนึ่งก็แล่นเข้ามา มันไม่ใช่ความกลัวครับแต่มันเป็นความโกรธ โกรธโครงการโกรธโชคชะตา แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็ได้แต่คิดว่า คุณวิรัตคงไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกพวกเขา เขาแค่ติดอยู่ตรงนั้นทนทุกข์ทรมานและฉายซ้ำความเจ็บปวดสุดท้ายของเขา เขาคงแค่หาทางออกไม่เจอ เช้าวันรุ่งขึ้นการตัดสินใจของพวกเขาทั้งครอบครัวก็แน่วแน่ครับ คุณฝนกับคุณนนท์ไม่ได้ย้ายหนีแต่พวกเขาเลือกที่จะทำบุญใหญ่ ได้นิมนต์พระมาเก้ารูป ทำบุญเลี้ยงพระครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เสียงสวดดังกระหึ่มไปทั่วทั้งบ้าน คุณนนท์และคุณฝนกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดให้กับคุณวิรัต ขอให้ดวงวิญญาณของเขาไปสู่สุคติ อย่าได้ผูกพัน อย่าได้ทุกข์ทรมานอยู่ในสถานที่แห่งนี้อีกเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้จุดธูปเก้าดอกที่ศาลพระภูมิและศาลตายายของทางโครงการ พูดบอกกล่าว บอกว่าห้ามให้ดวงวิญญาณใดๆเข้าเขตบ้านของพวกเขาได้อีก และขอให้ช่วยเปิดทางให้ไปสู่ที่ชอบ ขอให้บ้านมีแต่ความสงบสุขและร่มเย็น หลังจากการทำบุญใหญ่ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีครับ สัปดาห์แรกหลังจากการทำบุญ ห้องทำงานห้องนั้นยังคงเย็นเฉียบ แต่ความกดดัน ความอึดอัดมันก็เบาบางลง คุณนนท์ตัดสินใจที่จะทุบโต๊ะทำงานตัวนั้นทิ้ง และรื้อเฟอร์นิเจอร์ built-in ในห้องนั้นทั้งหมด เขาได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นห้องพระ เวลาผ่านไป บรรยากาศอึมครึมที่เคยกดทับบ้านก็ค่อยๆจางหาย ผ่านไปสองปีครับ ปัจจุบันคุณนนท์คุณฝนและน้องแพร ก็ยังคงพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ คุณนนท์บอกว่าตั้งแต่วันที่เขาตั้งห้องพระ และการเจรจากับเจ้าที่ในวันนั้น ครอบครัวของเขาก็ไม่เคยได้สัมผัส หรือรู้สึกถึงคุณลุงที่เหนื่อยล้าคนนั้นอีกเลย บ้านตัวอย่างกลายเป็นบ้านของพวกเขาอย่างแท้จริง เหลือทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่น่าสะพรึงกลัว ว้าวครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยเกือบจะต้องแชร์บ้านหลังนี้กับเจ้าของคนเดิมที่ไม่เคยได้ย้ายออกไป และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณนนท์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า เรื่องราวเรื่องนี้ของคุณนนท์ผมคิดว่าไม่ใช่คนแรกอย่างแน่นอนครับ ยังคงมีบ้านแปลกๆแบบนี้กระจายอยู่ทั่วทุกมุมหัวระแหงของเมืองไทย ซึ่งสุดท้ายแล้วการรับมือการแก้ไขเคสแต่ละเคสของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปครับ ยกตัวอย่างเรื่องของคุณนนท์ พวกเขาตัดสินใจที่จะทำบุญบ้านครั้งใหญ่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณดวงนี้ สุดท้ายแล้วบ้านก็กลายเป็นบ้านของพวกเขาจริงๆครับ แต่ผมคิดว่าก็มีอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่แม้จะแก้ไขมากมายสักเท่าไหร่ ก็ยังคงมีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ภายในบ้านไม่ไปไหน หลายคนทนอยู่ไม่ได้ก็พากันย้ายออกไป มันจึงทำให้เกิดคำพูดหนึ่งขึ้นมาครับเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะเคยได้ยินกันอย่างแน่นอน คำว่าบ้านเลือกคนยังไงล่ะครับ บางคนอยู่แล้วเจอก็มีอยู่แล้วไม่เจอก็มี บางคนอยู่แล้วการเงินแย่ลงแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่อยู่แล้วรวยขึ้น ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้าลิขิตจริงๆครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นเหมือนกันกับผมบ้างหรือเปล่า คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ